สวัสดี สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราแวะมาเยี่ยมบ้านพ่อแบมกันนะคะ นี่นี่คืองานของพ่อแบมเด้อค่ะเด้อ ใครสนใจเสารั้วเสาบ้านเป็นเสาปูนนะคะเด้อ พ่อแบมทำขายนะคะ ชีวิตพ่อแบมก็จะประมาณนี้ค่ะ ทำงานค่ะทำงานทุกวันเลย นี่ทำงานทุกวันเด้อ
ครับเวลาว่างก็มีแค่วิทยุสวัสดีครับ
นี่คือ สวัสดีค่ะพ่อแบมนี่ ใช่ไหม
อันนั้นก็จะบอกคุณ
เป็นได้เลยนะคะคุณมือนี่นะ
ดักหูละ
ครับ
อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแฮง
กินแซ่บนอนหลับ
สองสอง
ครับ
อ่า
ดังเข้าไปสิ
ก็ดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้นหน่อยเนาะ
ครับ
ตอน
ครบครบหนึ่งปีตอนนั้นวุ่นวายบ้าง
หัว
เออ ช่วงแรกๆเป็นไงบ้าง วุ่นเนาะ
ครับวุ่นวาย
วุ่นวายทั้งหมู่บ้านเลย
<coughs> วุ่นวาย
เออ ไม่มีเวลาแทบจะทำมาหากินเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้ร้องเพลงได้
ร้องเพลงได้โอ้ร้องให้ฟังสักเพลงได้ไหม
เมื่อก่อนร้องไม่ได้
ร้องฟังเลย
<laughs> ร้องให้ฟังสักเพลง
ร้องร้องร้องคนเดียวครับ
อ๋อ ร้องคนเดียว
อืม ครับ
เดี๋ยวเขาหาบ้าบ้านะคะร้อง
เวลา
พ่อพ่อแบ
คนเดียวน่ะ
คืออยู่
มแกจะเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ
อยู่ทำงานคนเดียวไม่มีอะไรที่ปลดปล่อยอารมณ์ก็ร้องเพลง
อ๋อค่ะ
อยู่คนเดียวแบบนี้เมื่อก่อน
เจ้าก็เพิ่ม
ร้องไม่ได้ตอนนั้นร้องไม่ได้ครับเพราะว่ามันวุ่นวาย
เพราะว่า อ่า
อารมณ์ฉุนเฉียวคิดเยอะ
ทำไมถึงฉุนเฉียวคะ
ฉุนเฉียวมีคนมา <laughs> ยั่ว
<laughs>
ยั่วยุอารมณ์
อ๋อ ประมาณว่ามายั่วให้เราโมโหแล้วเนาะ
ครับยั่วอารมณ์
ตอนนี้สบายใจแล้วหรือ
อ๋อ
แต
ยัง่คะ
เราก็อดผ่านจุดนั้นไปไปได้ครับ
อืม ใช่ค่ะ
เราจะไม่ทิ้งกัน
อะไรก็ไม่สู้ความอดทนค่ะพ่อแบม
ครับอดทนครับ
ค่ะ เราทำดีที่สุดแล้ว
ครับ
สักวันความดีก็ต้อง ต้องสนองเราบ้างแหละ
ครับ
ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
ตอนนี้ทำงานหาเงินซื้อเครื่องดนตรีอยู่ครับ
ไว้ให้เจสโมเต้น
ว้าว
ครับ เครื่องดนตรีผมไม่มีอะไรครับแค่กีตาร์ตัวเดียว
โอ๊ยค่อยไม่
เอ้า
เวลา
เต้นนะแบบนั้นน่ะ
อ้าวพ่อแบมเล่นกีตาร์เป็นด้วยบ่
เวลาปลดปล่อยอารมณ์ ก็พอได้ครับ
โอ้
แต่ตอนนี้ไม่มีเอาวิทยุเครื่องนี้ไปก่อนครับ
อ๋อ <laughs> เอาจริงๆนะคะ ไม่เคยรู้ว่าพ่อแบมเล่นกีตาร์ได้ โอ้อยากฟังเนาะ เอ้ายายส้มโอก็มา
เอา สวัสดีค่ะฝาก
นี่ครับ
อ๋อ
ช่องด้วยนะคะเจสโอกกตูมค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ
นี่นะคะ มาดูวิทยุพ่อแบมก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาคุยกับยายส้มโอนะคะนะ
ครับ
มาดูอ่า ตู้เพลงของพ่อแบมนะคะ
นี่ครับ
นี่ค่ะ วิทยุคู่ใจ
รุ่นนี้
อ่า
ดีที่สุดครับ
ค่ะค่ะ
ไม่มีดีกว่านี้อีกแล้ว
อ๋อ <laughs> อดทนค่ะอดทน
เขาอยู่เขาอยู่กับคุณสมัยไหนแล้ว
แต่แต่ก็มีความสุขใช่ไหมคะ
ครับ
ฟังวิทยุ
มีความสุขครับ
เออ เนาะ
ได้ฟังเพลงได้ฟังข่าวสารได้ฟัง
อ่า
มันบ้างเลยนะ
เรื่องราวที่โฆษกเขาพูด
ชายค่ะ
อ่า
ให้ฟังว่ามีเรื่องอะไรบ้างมี
แล้วส่วนมากเราเป็นฝรั่งนะ
ไม่เหมือนกับที่ไอ
ปักช็อปเปอร์ครับหรือดี
อย่างอื่น
ค่ะ
ลม
ไปเล่นอย่างอื่นเล่นโทรศัพท์ก็ก้มหน้าทำงานไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่ฟังวิทยุทำงานได้ ครับ ทำงานได้แล้วก็สนุกกับวิทยุไม่เหงา
ค่ะ
ไม่เครียด
ตอนหลังๆน่ะ ได้ยินว่ามีคนมา มาทำให้กวนประสาทเนาะ
ครับ
เขาทำลักษณะไหนคะ
อ๋อก็มีมาบ้าง
อ่า อย่างเช่นแบบ
ก็คือ จะมาต่อว่ากันอยู่หน้าบ้าน
อืม
อะไรอย่างนี้
คือก็ต้อง เขา เขาเขาก็จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เราโกรธแหละเนาะ
คล้ายๆครับ ท้าทายอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราไม่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่
คิดว่า อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ยุ่งไม่รู้เรื่องอะไร เพราะว่าเราเป็นคนว่าเขาว่าด่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อาๆ อ๋อ
แต่เราไม่ได้ทำอะไร
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นคนอื่นแหละแต่ว่าเอาชื่อเราไปแอบอ้างอะไร
อาๆ
ผมก็ไม่รู้นะ อันนี้คิดเองนะ
ค่ะ อันนี้
เขาเขาถึงโมโห
ค่ะ
หรือว่ามีคนไอ้ยั่วยุเขาอะไรยังไงไม่รู้นะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
มันธรรมดาค่ะพ่อแบม โลกโซเชียลมันดังเนาะ
ครับ ครับ
คือถึงแม้เราจะ อ่า ทำงานทำการอยู่ที่บ้านของเรา เราไม่ได้ทำอะไร แล้วเขาก็จะหาเรื่องอยู่แบบนี้แหละ
ครับ
อืม มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพื่อที่จะเอาใจ เอฟ ซี
ครับ แต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้ว
อ่า
เขาคงไม่มามายุ่งหรือว่า
อ่า
มันจะมีอีกก็ไม่รู้นะ
<laughs> ก็ก็
ก็ดูไปเรื่อยๆครับ
ก็อย่าให้มีเนาะ พอแล้วแหละเนาะแค่นี้ก็เหนื่อยใจละ
ครับ
และช่วงนี้ยังมี
เดี๋ยว เอากระดาษก่อนครับ
โอเคค่ะ ให้พ่อแบมทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาคุยกับยายส้มโอนะคะ อ่า ยายส้มโอ สวัสดีค่ะ ยายส้มโอ
สวัสดีค่ะ
ยายส้มโอมาทำอะไรคะนี่
อ๋อ มาเป็นกำลังใจให้พ่อแบมค่ะ
อ๋อ มาทุกวันไหมคะ
ไม่ทุกวันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะอาทิตย์หนึ่งจะอาจจะมาทุกวันค่ะ
อ๋อ เพื่อ
มาดำนาค่ะ
อ๋อ มีนากี่ไร่คะ
อ๋อ มารับจ้างเขาค่ะ
อ๋อรับจ้าง
มารับจ้าง
ปีหนึ่งกินข้าวกี่กระสอบคะนี่ทำไมอ้วนจังเลย
<laughs> ฮะ
ปีหนึ่งกินข้าวกี่กระสอบ
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ ก็
มีก็กินไม่มีก็ไม่กินใช่ไหมขนาดมีก็กินไม่มีก็กินนะคะนี่หุ่นยังขนาดนี้นะคะถ้ามีทุกวันกินทุกวันนี่ไม่รู้จะอ้วนขนาดไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แค่
อ่า ฝากช่องไหมคะ ฝากช่องไหม
ค่ะ ฝากช่อง อัน ฝากซองแหน่เด้อจ้า เจ๊ส้มโอกกตูมจ้า เพิ่งลงได้สี่คลิปฟาด
เจ๊ส้มโอนี่เป็นใครนะ
ฮะ
เป็นน้องสาวเจ๊หมี่ไหม
เป็นน้องสาวเจ๊หมีจ้า มารับจ้าง
<laughs>
มารับจ้างดำนาเอยเอยเฮ
มันจะเป็นน้องสาวก็วันนี้แหละค่ะ
เอย เอย เอยเฮอเอาข้าวเฮอกินปีละกระสอบ หามาไอ้ดำนา มาดำนาเอยนะสองอาทิตย์ อืม
มันมั่วค่ะ มันมั่ว มันมั่ว
ดำทั้งดำทั้งลกก้าทั้งเหลือ
อ่าอ่าอ่า
อืม
แล้วชีวิตทุกวันนี้เป็นไงบ้าง มีความสุขดีไหม
ก็เรื่อยๆจ้ะ
อ่า
กินข้าวอร่อยนอนหลับ
โอเค
อืม จ้า
อ่า ได้ยินข่าวว่า อ่า มีผู้ใจบุญติดกล้องวงจรปิดให้ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่จ้ะ
สบายใจขึ้นไหมคะ หลังจากมีกล้อง
ก็ ถามว่ามันก็สบายใจเปาะหนึ่งเนาะ พูดถึงดีกว่าเราไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะค่ะ ใช
มัน่ก็อย่างน้อยๆก็ทำให้เราอุ่นใจอะจ้ะ
ฝากขอบคุณอะไรเขาไหมคะ ขอบคุณ
ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ยังเห็นความสำคัญของพวกเรา
ค่ะ อืม
อืม ยังแบบว่า เออ
ก็ก็ขอบคุณขอ
ยังเป็นห่วง
ใช่ยังเป็นห่วง
ขอบคุณน้องสอดเนาะ
ขอขอบคุณน้อง
ขอบคุณน้องสอดที่เป็นตัวแทน
ใช่
ตัวแทนมาติดกล้องวงจรปิดให้เรา
ใช่
ถ้าไม่มีน้องสอดเนี่ยก็งานออกมาก็จะยากอยู่เนาะ
ใช
แต่บังเอิญมีน้องสอดมาก็งานก็สบายไป
่ ใช่
อ่า อยากจะบอกว่าน้องสอดนี่มาติดให้จริงๆนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ร่วมทำบุญกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่มาริกา พี่กาลเกต พี่โหระพาอะไรต่างๆนานานะคะ พี่เอ็มเอเวีย แล้วก็พี่ตา แล้วก็พี่โมนะคะ กราบขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ เราก็ดีใจนะเนาะ พูดถึงเนาะ เราก็เหมือนคล้ายๆ เราก็แบบ
ค่ะ
อยู่กันเมาะๆแมะๆนี่แหละจ้ะ ก็ยัง
อ่า
เออเนาะเราก็เป็นกำลังใจซึ่งใช่
อยู่ในกลุ่มเล็กๆ แต่ก็ใหญ่บ้าง
ๆแม้นกับ
อ่า
กำลังจะใหญ่บ้าง
เล็กๆแต่มีคุณภาพนะคะพ่อแบม
ใช่
ครับ
กลุ่มเราเล็กก็มีคุณภาพ แต่ไม่เล็กนะ คนที่เขาไม่กล้าจะออกมาก็เยอะค่ะ เยอะ
ครับ
อ่า
ผมก็เลยเป็นตัวตั้ง ตัวนำร่องนะครับ
<laughs>
กล้าพูดกล้าทำกล้าคิด
<laughs> เป็น เป็นตัวตั้ง
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ค่อยเป็นตัวตาม
ถ้าไม่พูดไม่ทำก็ไม่มีใครพูดด้วยไม่มี
เยี่ยม
ใช่ค่ะจริงค่ะ
ใครออกมา
ถูกค่ะ
แหมแล้วใครพูดว่าเราไม่ทิ้งกันนะ
สโลแกนค่ะ สโลแกนของเราว่าไงนะ
สโลแกนเราไม่ทิ้งกันเราต้องชนะ
เราไม่ทิ้งกันเนาะ
เราต้องชนะ
ใช่ค่ะ เราต้อง
อืม
ชนะ ความดีมันย่อมชนะทุกอย่างค่ะส้มโอ
จ้ะ
มันไม่มีความดีที่ไหนไม่ชนะค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ เจสโบตูมค่ะ
ฝาก ฝากช่องน้องส้มโอด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณนะคะพ่อแบมขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
อืม
ฝากช่อง อ่ายายส้มโอกกตูมด้วยนะคะ
เจ๊เจ๊เจ๊ส้มโอ
อ๋อเจ๊ส้มโอกกตูม
ค่ะ
มีคนติดตามเท่าไหร่แล้วคะ
สองร้อยกว่า <laughs> เอาดันให้ถึงห้าร้อย
<laughs> ต้องขยัน ขยันเออต้องขยัน
ใช่ใช่ใช่
ขยันทำคลิปนะคะ
ไม่ถามเลยเหรอว่า ตรงริมปากเป็นอะไร
อ๋อไม่ถามค่ะ กลัวมันติดต่อ
โอ้ย ไปอันไปดำหน้าเอ้ยจ้า
อ่า ฮะ
กะไปดำหน้าเอ้ย เอ้ยหมี และสงสัยดำไปดำมาแล้วคนขยันแล้วไม่แค่เงี้ยวซื่อหรอมาจ้าแล้วก็แซ่
อ่า วันนี้ วันนี้ผู้กองไปไหนแล้ว ผู้กองไปดำนาช่วยเราไหมวันนี้
ไปตัดผมหล่อ
โอ้โห ผู้กองไปตัดผม
โอ้ย อันยามดำยังโทรหาเราเอ้า
อ่า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวคราวหน้าจะพามาเยี่ยมพ่อแบมอีกครั้งนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ
พอดีกันได้เบอร์ได้เบอร์เราเบอร์กันโทร